ไม่รู้ว่ามังสีชาติ จะนำมังสินชัยมาได้หรือเปล่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่พระองค์ท่านสั่งให้ขึ้นเฝ้าตอนกลางคืน คงต้องมีเรื่องด่วนแน่นอน หน้าฝ่าบาททำไมเป็นแบบนั้นพี่คะ
ไม่มีอะไร ก็แต่งหน้าเล่น นอนดู YouTube เพลินไปหน่อย
อ๋อ
เห็นมันสวยดีก็เลยแต่งเล่นๆไม่มีอะไร
พอดีน้องชายบอกว่าพระองค์ท่านให้หม่อมฉันขึ้นเฝ้า หม่อมฉันมาตามเวลาแล้วพี่ค่ะ
ถูกต้อง ที่น้องเจ้าบอกให้มาขึ้นเฝ้านะมาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียวพี่ค่ะ
ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลยเพราะในเมื่อมาแล้วก็ไปปิดประตูซะไป
ปิดประตู
ปิดประตู
ไปก๊อฟ ค่อยๆนะมึง
แล้วล็อกซะเยอะยังไม่กลัวตัวเองจะออกไม่ได้เหรอไง
ดีแน่นหนา ดี
มาปลาร้าสับถุงละ40จ้า
เฮ้ยใช่ที่ไหนแล้ว
แน่นหนาดีไหม
แน่นแล้วพี่ค่ะ
ดีมาก ล็อกซะแน่นเลย
เดี๋ยวรางวัลมาพี่ค่ะ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เชิญ
แอบโอ้ยเอาโถชนประตูพวกคุณเอ้ย
เก็บทุกเม็ด
ดูลิเกดีๆมามากดูปัญญาอ่อนกันบ้างแม่
ละเอียดแล้วเกินพ่อคุณ
โห นี่เป็นไงลิเกบทบาทเดี๋ยวดูสักพักจะเล่นเป็นลิเกไม่เต็มบาทเดี๋ยวที่ กราบขอบพระคุณพี่อีทนะครับขอบพระคุณมากครับ มึงถ่ายคลิปไว้เลยนะ มึงถ่ายไว้เลยมึงไลฟ์สดไปเลยเบิร์ต
เลยกูว่านะคลิปนี้ถ้ากูได้ไปนะนพรัตน์กับไอ้อนันต์จะกระดุกจะกระดิกกันนะ
มึงเชื่อ
หลายบาทเลยนะมึง
นานๆจะได้เห็นไอ้อนันต์สมสู่กับพ่อแก่
ทำอะไรก็ถูกใจไปซะทุกอย่าง ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังอะไรแล้ว ที่ ฉันให้เธอมานะ
พี่ค่ะ
รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรพี่ค่ะหม่อมฉันอยากรู้
เพราะว่า ฉันอยากให้เธอเป็นผัวฉันไง
ฝ่าบาท
ไลฟ์สดด้วย
เราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ไลฟ์สด
พระองค์พูดอะไรออกมาเนี่ย
ผู้ชายบ้าบออะไร แต่งหน้าแบบนี้ จริงไหม
ฝ่าบาทหม่อมฉันทูลลาพี่ค่ะ
ไม่ต้อง ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น กว่าจะได้ตัวเธอมามันแสนยากลำบาก เพราะฉะนั้นขึ้นมานั่งกับฉันข้างบน
เออ
มึงถ่ายไว้
หม่อมฉันไม่กล้าไปนั่งเทียบพระองค์พะยะค่ะ
ขึ้นมานั่ง
หม่อมฉันไม่ดีกว่าพะยะค่ะ
ขึ้นมา
อุ้ย
หายแล้ว
ที่ผายเสียงสองมาแล้ว
เดี๋ยวกูต้องบันทึกไว้ก่อน คลิปนี้ไม่ได้หาง่ายๆ
พูดดีๆก็ไม่ขึ้นจะต้องให้ตะโกน เสียงแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวนี้นะ ดูรูปร่างเนี่ย มันดูแน่นไปหมดเลย ทำไมมันถึง แมนขนาดนี้
มึงจับให้ดีแน่นหรือเหี่ยวมึงดูให้ดี
เสียงอะไรวะ โอ้โห
เป็นไง
เมื่อต้นปีอ่ะ ดูมือจะตึงกว่านี้นะ
อากาศมันเย็น
แหมนิ่มไปหมดเลย
เป็นไง
แขนเขินยังตึงอยู่เลยนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เหี่ยว
ห้า
ฮะ
อะไรฮะอะไรพูดอะไร
ห้า
ฮะ
พูดอะไร
เท่าไหร่นะ35
45
โอ้ย แหมอ่อนกว่าพ่อฉันนิดเดียวเอง แต่รู้ไหมว่าเธอเนี่ยคือสเปคของฉันเลยฉันอยากได้เธอมานานแล้วนะ
เออ ฝ่าบาท ผมฉันว่ามันดึกแล้วมันฉันไปก่อนดีกว่า
ไม่ต้องไปจะไปไหนจ๊ะไม่ต้องไปไหนอยู่กับฉันเนี่ยสองคนมีความสุขจะตายฉันมีความสุขมากเลยนะ
เออ แล้ว คือ ผมฉันไปดีกว่าพี่
จะไปทำไมล่ะอยู่กับฉันเนี่ยไม่ดีหรือไงอยู่กับฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยให้ตำแหน่งเลยนะให้ตำแหน่งเลยนะเป็นสามีราชโอรสเนี่ยเอาไหม
สามีที่หายเป็นผัวเจ้า
จะบ้า
สามีราชโอรสมึงคิดได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่อยากได้ตำแหน่งเหรอ
ไม่อยากได้พี่ค่ะผมฉันอยากจะเป็นทหาร
ไม่ มีใครได้เลยนะตำแหน่งเนี้ย
ไม่พี่ค่ะ
กินเหล้าเป็นไหม
ผมฉัน ไม่เป็นพี่ค่ะ
45กินเหล้าไม่เป็น
ไม่เป็นพี่ค่ะ
บ้าบอ ฉันไม่เชื่อหรอก
ผมฉันเคยกินแต่น้ำกระท่อมพี่ค่ะ
กระท่อม
ใช่
ฉันก็ชอบ
โอ้ถึงว่าพูดไม่หยุดเลยเดินตั้งแต่เย็นแล้ว
รอฉันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปเอาเหล้ามาให้กิน มันต้องบิวอารมณ์กันหน่อย
เฮ้ยพี่มึงจะเป็นไรปะเนี่ย่
นี
ได้จังหวะแล้วหาวิธีช่วยพี่กูสิ
เดี๋ยวก็คงจะหนี เป็นไงที่ไป
ไปไหน
ขังตัวเองเป็นไง
แม่ เผลอไม่ได้เลย จ้องจะหนีอย่างเดียว
เฮ้ยที่พายเจ้าแดกเหล้าขาว เป็นเจ้าแดกเหล้าขาว
ช่วงนี้เขาบอกกินเหล้าขาวไล่โควิดไง
อ๋อ
นี่เธอ
เอาแล้ว
เหล้าขาวเนี่ยมันดีนะฉันเนี่ยชอบชอบเพราะว่าเหล้าขาวเนี่ยมันกินง่ายแล้วก็เมาง่าย ฉันชอบอ่ะ
ผมฉันไม่เคยพี่ค่ะ
ไม่เคยก็ต้องเคย
ผมฉันไม่กินพี่ค่ะ
ไม่กินไม่ได้
ไม่กินพี่ค่ะ
ถ้าไม่กิน
ผมฉันไม่กินพี่ค่ะ
เธอโดนฉันนะถ้าเธอไม่กินน่ะ
เอาแล้วพระองค์ท่านเอาเหล้าถวายพ่อแก่แล้ว
ในเมื่อเธอกิน
ไอ้นี่ปากดี
ฉันก็ต้องกินด้วย อีกนิดสิ
พอแล้วของฉันก็เริ่มมึนมึนแล้วพี่ค่ะ
อีกนิด
มึนแล้ว
อีกนิด
ไอ้นี่ว่าง่ายวะ
เนี่ยอีกเป๊กเดียวเนี่ย ฉันตึงเปี้ยเลยเนี่ย
ไอ้กินไม่จริงอ่ะ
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 โกหก
ไม่เห็นเข้าเลย
หลอกลวง
เสียงใครเนี่ย ทำไม เจ้าอีกเหรอ
ขอ
เฮ้ยเขาจะเป็นอะไรบ้างวะงานเนี่ย เขาประคองขวดเหล้าแปลกๆ
เออ ประคองเหมือนกลัวเหล้าจะเข้าปากอ่ะเออ
กูก็ระแวงไม่รู้ว่าปากใครต่อปากใครบ้าง ชั่วโมงนี้ไม่รู้จะเชื่อใจใครได้เลย เหล้าขาว กินเข้าไปแล้วมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
คุณสีชัย
อะไรเหรอ
กูเพิ่งจะเคยเห็นกระเทยวัตถุโบราณก็วันนี้แหละ
เธออย่าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมจะไม่ได้เป็นผมฉันเมาผมฉันทูลาพี่ค่ะ
เดี๋ยว ขอเวลาสักครู่ อารมณ์ฉันมาแล้ว อารมณ์ฉันมาแล้ว ฉันรักเธอมากเลยนะ ฉันอยากจะได้เธอ
อย่าจับแรงเดี๋ยวนิ้วหลุด
รู้ไหม ไม่เปื่อยขนาดนั้น
เสียงอะไรวะ
หอมทีได้ไหม
ไปได้พระองค์จะบ้าเลยฟ้าผ่าตายห่า
ทำไมน่ะ
กูเริ่มไม่มั่นใจไอ้แล้วนะเนี่ย
มานี่ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเป็นโควิดฉันเพิ่งหายมาไม่ต้องกลัวหรอกฉันจะหายไม่ถึงเดือนเลยไม่ต้องกลัวฉันหรอก
มึงเนี่ยตัวน่ากลัวเลยแหละ
กลัว
จะไปกลัวฉันทำไมล่ะฉันเพิ่งหายมาเนี่ย ประมาณ25 วันฉันว่าฉันยังไม่ติดหรอกแต่เธอน่ะต้องติดฉันคืนนี้ หอมหน่อยได้ไหมถ้าไม่ให้หอมมือหอมจักกะแล้หน่อยได้ไหม ได้ไหม
โอ้ยเหี้ยสกปรกมาก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
มันชิบหายเลยจะดมจักแหล้
ได้ไหม
ช่วยพี่กูหน่อยสิ
ชิบหายมึง
ผมจะนอน
ดูที่แก้มยังย้อยขนาดนั้นแล้วจักแล้จะขนาดไหนนะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ถ้าได้ก็มันอยู่เฉยๆสิอยู่เฉยๆเฉยๆเฉยๆเออ
ไอ้มันเอาจริงแล้วเนี่ย
หมดใจจะนอน
จะไปไหนนักหนาอยู่เฉยฉันอยากดมจักรแล้ ฉันอยากดม
เจ้าเป็นโรคจิตอยู่เนี่ย คนบ้าแล้วเช่าโดนนักแล
ก็จะชอบอ่ะหอมมือเธอก็ได้
เอางี้ก็ได้ ยอม
จริงนะ
นอนอยู่ที่นี่
แหม
พงไปอาบน้ำก่อน
กำลังได้ฟิลเลย ยอมง่ายแท้
ยอม
รีบกลับบ้านเหรอ
มาถึงขนาดรักแร้อย่างนี้ไม่ยอมได้ไงล่ะ
เฮ้ย
ไปอาบน้ำ
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวรอ
ฉันจะไปแต่งตัวให้สวยที่สุด
มาให้สวยเลย
อาบน้ำฉีดน้ำหอมให้สะอาดแล้วเดี๋ยวฉันจะมาหา
มา
โอเคนะ
แต่งตัวให้ดีๆนะ
ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันตุ้ยให้
คุยอะไร บ้ารู้จักภาษาฉันด้วยเหรอเนี่ย
โบราณมากเลยกูไม่ได้ยินมานานแล้วเนี่ยคำเนี้ย
ตุ้ย หมั่นเคี้ยวจริงๆเลย เฮ้ย
เกิดนะ
ไปช่วยพี่กูไปเข้าไปดิมึงก็เข้าสิเขาล็อกอ่ะมึงพังเข้าไปเลย